เอ็ม หนึ่งร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์
วิทยุเพื่อครอบครัว
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
สิบห้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีครับ เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus กับผมเมธีเตชะชัยวงศ์ทาง หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand ร่วมกับสภาวิชาชีพข่าว และวิทยุโทรทัศน์ไทยนะครับ ไปติดตามกันนะครับในช่วงนี้เรื่องกัญชาต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องจากช่วงที่แล้วแต่นี่เราจะมาฟังความคิดเห็น จากฝ้ากของ พี่น้องชาวมุสลิมนะครับ ประเด็นในช่วงนี้เนี่ยคือเราต้องการสื่อถึงเหตุผลของ พี่น้องชาวมุสลิมที่ไม่เอากฎหมายกัญชาเสรี ต้องไปคุยนะครับว่าไม่เอาแค่ไหน ไม่เอาทั้งฉบับหรือให้ระบุให้ชัดเจนว่าที่ว่าเสรีเนี่ยเสรีแค่ไหนครับ เสรีทางการแพทย์เนี่ย รับได้หรือเปล่า เรื่องนี้จะต้องไปคุยกับ พี่น้องชาวมุสลิมนะครับ ตัวแทนก็คือคุณอับดุลสุโกดินอะนะครับ ฝ่ายสื่อและประชาสัมพันธ์องค์กรเครือข่ายคัดค้านกฎหมายและระเบียบปฏิบัติที่ขัดกับหลักศีลธรรมนะครับ ประเด็นนี้นะครับไม่เอาเสรีกัญชาเสรีในทัศนะของพี่น้องชาวมุสลิม สวัสดีครับ คุณอับดุลสุโกครับ
ครับสวัสดีครับผู้ดำเนินรายการและก็ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับครับ ประเด็นกัญชาเสรีนี่พอปลดล็อกออกมาปุ๊บ มันก็ต้องบอกว่ามันมันก็จะกระจายออกไปหลายทิศทางนะครับ
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าใครจะหยิบจับมันไปใช้อย่างไรบ้างนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมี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 คุณแล้วก็มีโทษยังไง ทีนี้ ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงในมุมของพี่น้องชาวมุสลิมครับ
ครับ
คุณอับดุลสุโกว่า
ครับ
ไม่เอากัญชาเสรีที่ว่าเนี่ยในทัศนะของพี่น้องชาวมุสลิมเป็นยังไงครับ
ครับครับ ครับประเด็นที่หนึ่งก่อนเนี่ย มันเป็นเขาเรียกข้อวินิจฉัยทางหลักการศาสนาของผู้นำสูงสุด ในมุสลิมเองก็คือเขาเรียกภาษา
ครับ
เอ่อเขาเรียกฟัตวาสำนักจุฬาราชมนตรีซึ่งเป็นองค์กรสูงสุดนะครับเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับเป็นฉบับที่แปด
ครับ
นะครับที่บอกชัดเจนว่า
ครับ
เรื่องกัญชงกัญชาเนี่ยเป็นสิ่งที่ อิสลามนี่ไม่อนุมัติให้บริโภค นะครับ
ครับ
ยกเว้น มีมีมีคำว่ายกเว้น มีอนุโลมให้เฉพาะ
ครับ
ที่จะใช้ ในแง่ของการแพทย์
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ วันที่เก้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกฎหมาย กัญชาเสรี พอออกกฎหมายนี่นี่ขนาดเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ รับหลักการ เขาเรียกอะไรนะ
ครับ
ครั้งที่หนึ่งอ่ะ
ครับ
เองทำไมมันเหมือนกับปล่อยผีอ่ะเขาเรียกว่าปล่อยผี
ครับ
มันปล่อยทั้งหมดเลยอ่ะมันมันไม่ได้มีมาตรการหนึ่งสองสามอะไรเอ่ย
ครับ อืมอืมอืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ทั้ง ทั้งรัฐมนตรีเองทั้ง ที่ไหนเปิดนิทรรศการเปิดอะไรก็ได้อะไรที่ที่ที่
ครับ
ที่บุรีรัมย์เนี่ย
ที่บุรีรัมย์
นะครับอ๋อมีการแจกนู่นแจกนี่
อ่า ครับ
แล้วก็วันนี้เองเมื่อวานเองเนี่ย
ครับ ครับ
อะไรนะตู้เตาเตาอะไรเตาบินเนี่ยนะครับยังมีกัญชาเสรี
ครับ
นะครับตู้ตู้
เป็นส่วนผสมครับ ครับ
อ่าเข้าไปในโรงพยาบาล
เป็นส่วนผสม
ไปโรงเรียนไปแล้วตอนนี้ข่าว
ในเครื่องดื่ม ครับ
นะครับ ครับเรื่องสิ่งเหล่านี้สิ่งที่ที่เราเป็นห่วงเป็นกังวลซึ่งสิ่งเหล่านี้
ครับ อืม
ไม่ใช่เรามาเพิ่งคัดค้านเพิ่งสะท้อนเมื่อวันสองวันนี้แต่เราบอกมาก่อนจะกฎหมายนี้จะเข้าสภาอีก
อืม
เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ดังมันอาจจะไม่อะไร
ครับ
ณตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เอ่อเราผมคิดว่านักการเมืองเองเนี่ย เขาเขาเขาเป็นห่วงเสียงประชาชน
ครับ
อย่างน้อยที่สุดนี่ถ้ามันใช้มาตรการทางสังคมกดดันนี่ในทางการเมืองมันผมว่าเห็นผล ถ้าไม่เห็นผล
ครับ
เราก็เห็นมาแล้วในสามสี่วันที่ผ่านมาใช่ไหม
ครับ
ท่านชัชชาติเองนี่ออกมา โรงเรียนปลอดปลอดกัญชาท่านชัชชาติออกมาก่อนหลังจากชัชชาติออกมาเนี่ยรัฐมนตรีอยู่ไม่ไหวนะรัฐมนตรีท่านอนุทินนี่
อืม ครับ
ก็ออกมา ถูกไหม
ครับ
หลังจาก
ครับ
รัฐมนตรีอนุทินออกมา กระทรวงศึกษาธิการ วันนี้ประกาศออกมาแล้วมีมาตรการถูกไหมแต่ถามว่าถ้าหากว่ากระแสสังคมไม่ตีกลับแบบนี้ผมคิดว่าการปล่อยผีครั้งนี้ยังไม่มี
ครับ
มีอะไรมามารองรับอย่างแน่นอนอย่างแน่นอน นะครับแล้วก็เมื่อวานซืนเนี่ยผมฟังทีวีของหมาแก่
ครับ ครับ
ขณะอธิบดี อธิบดีอะไรอธิบดีในเรื่องของยา ยังตอบตะกุกตะกักเลย
ครับ
ยังไม่ชัดเลยในเรื่องของกฎหมายกฎหมายที่จะมารองรับ เพราะฉะนั้นการปล่อยผีครั้งนี้นั่นมันเหมือนกับ
ครับ
อะไรนะมันเป็นเป็นมันเป็นผลร้ายมากกว่านะครับ ทำไมกฎหมายเก่าเนี่ยถ้ามันถ้าถ้าคือมันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะไปแก้บางส่วนบางอะไรคือการกันดีกว่าแก้ดีกว่าการเปิด
ครับ
แล้วก็ยิ่งใช้วาทกรรมคำว่ากัญชาเสรีเนี่ยมันไปไกลมากๆเลยมันไปไกลมากๆซึ่งตอนนี้เราก็เห็นว่ากระแสมันตีกลับ
ครับ ครับ
ไม่ต้องเสียกันแล้วการเรียกร้องของพวกเราเองเนี่ยเราไม่ใช่เรียกร้องในเราโอเคเราเราในฐานะมุสลิมเนี่ยเราเรียกร้องแต่เราก็อยากมีแนวร่วมไม่ว่าจะเป็นทุกศาสนิกนะเราก็ไม่อยากเรียกร้องแต่เราทำได้ก็คือในแง่ของพวกเราก่อน
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่แดนใต้ก่อน
ครับ
นะครับไม่ใช่แล้วก็เราก็พยายามกดดัน
ครับ
กับส่งเสียงให้กับสสมุสลิมเองนี่เขาก็อยู่ไม่ผิดแล้วตอนนี้ที่ยกมือนะครับครับ
ครับ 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 ครับเอ่อช่วงช่วงก่อนหน้าที่เอ่อกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะเข้าสภาเนี่ยมีการพยายามยับยั้งจากฝั่งที่เป็นตัวแทนของชาวมุสลิมไม่ว่าจะเป็นสสหรือหรือภาคสังคมภาคประชาชนก็ตามเนี่ยแต่ไม่สำเร็จใช่ไหมครับคุณอับดุลสุโก
อืม คือพยายามส่งเสียงแต่ไม่ได้เสียงดังแบบนี้ ส่งเสียง
ครับ
ทั้งในเฟซบุ๊กในอะไรเขาเราก็ส่งเสียงนะว่ากัญชาเสรีพวกนี้อย่าอย่าอย่านะครับอย่าพยายาม
ส่งเสียงไป ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเมื่อเมื่อมันผ่านวาระหนึ่งเราคิดว่าในแง่ของกฎหมายเรามันจะมีวาระสองเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทีม
ครับ อืม ครับ
ทีมที่เราทำก็คือวาระสองเราต้องคว่ำเราต้องส่งเสียงให้ได้ว่ามันต้องคว่ำจะได้ไม่ได้นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเราจะส่งเสียงแล้วก็เรามีมาตรการมันมีมันมียุทธยุทธวิธีของเราทั้งแนวดิ่งแนวราบ
อ่า
แล้วเราจะเคลื่อนใหญ่
<coughs> ครับ
หลากหลาย
ครับ
นะครับทั้งเชิงวิชาการทั้งนักเรียนทั้งอะไรแล้วก็มาตรการที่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 เห็นในเสียนะครับ
ครับ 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 ครับอ่ะแนวทางของมุสลิมเนี่ยอ่าตอนนี้ที่คลอดออกมาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ปลดล็อกออกมาแล้วเนี่ย อ่ะแนวทางของมุสลิมเอาแค่ไหนเอาแค่ไหนไม่เอาครับอยากจะให้คุณอับดุลสุโกช่วยช่วยแบ่ง
คือคือที่ได้ก็คือยาอย่างเดียวยาอย่างเดียวเยอะยาอย่างเดียวแพทย์
อ๋อได้ฝั่งยาอย่างเดียวเลยล้วนอ๋อโอเค
แล้วแล้วแพทย์ต้องสั่งนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าใครก็สั่งได้ไม่ใช่
ครับไปซื้อไป
โดยการควบคุมของนายอ่าใช่
ไปซื้อจากร้านขายยาไม่ได้
หมายหมายหมายความว่าแพทย์ต้องสั่ง
ไป ครับครับครับ
อ่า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 แพทย์ต้องสั่ง
ครับ เท่านั้นเลยนะฮะ
อ่าถ้าเป็นยานี่ไม่มีปัญหาครับ
ครับครับแล้วแล้วถ้าฝั่งที่เขาเห็นด้วย
เรื่องเรื่องอาหารก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่การการตอนนี้เอ่อ
ครับ
เอ่อสำนักงานอิสลามประจำจังหวัดอิสลามแห่งประเทศไทยก็ออกมาแล้วว่าเรื่องอาหารก็ไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นการจะไปขอตาฮาลาลนี่หมดสิทธิ์เลยแล้วก็มันจะมีผลกระทบต่อสินค้าของประเทศไทยถ้าไปขายในที่ไหนก็จะติดตาฮาลาลไม่ได้เมื่อติดตาฮาลาลไม่ได้นี่
ครับ
คนติดใจจะไปขายที่ไหนในโลกอาเซียนในโลกอาหรับขายไม่ได้
ครับ อย่างนี้ก็แปลว่า อ่าเคสที่เคยเจอกับก๋วยเตี๋ยวมะระที่ผสมกัญชานี่ร้านอาหารมุสลิมนี่หมดสิทธิ์เด็ดขาดนะครับหมดสิทธิ์
ไม่ได้ ไม่ได้ หมดสิทธิ์เด็ดขาดแล้วเนี่ย ก็ก็ก็มันไม่ได้ต่างกับเรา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 ใส่เหล้าใส่อะไรพวกนี้ทั้งหมด
หมด อ่า อ่าฮะ
อ่าใช่
อ่าฮะ
มันก็ไม่ต่างกับใส่หมูใส่อะไรนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะครับทีนี้เอ่อคุณอับดุลสุโกครับอ่าในแง่ของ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 มุสลิมเองเนี่ยมองกัญชาเนี่ยอยากจะให้อยากอยากจะให้ระบุหน่อยครับว่า เอ่อทางฝั่งมุสลิมเองมองโทษของกัญชากับคุณของมันเนี่ยนอกจากทางการแพทย์แล้วเนี่ยมีบ้างไหมครับหรือว่ามัน
คือมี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 ไม่ไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าอย่างวันนี้คือปิดปิดดีกว่าเปิด
ครับ
แล้วปิดเมื่อกี้เนี่ยก็ต้องควบคุมหมายถึงว่าแพทย์ต้องสั่ง
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะต้องไปดูอีกว่าถามว่า
ครับ ครับ
ยาตัวอื่นไม่มีแล้วหรือที่ต้องใช้กัญชา
อ๋อ
อ่ามันมันมีอีกตัวหนึ่งนะคือถ้ามียาตัวอื่นที่นอกเหนือกัญชาต้องใช้ยาตัวอื่นก่อนไม่ใช่ว่าจะใช้กัญชาได้ทันที
ตัว นั่นน่ะสิครับแล้วทำไมเขาต้องใช้กัญชาเอออันนี้งงนะถ้าถ้าสมมติว่ามี
อ่าอ่า
ถ้าสมมติไม่มีทางเลือกฟังฟัง
ใช่ไหม ถ้าถ้าไม่มีทางเลือกไม่เป็นไรคือคือ
ครับคุณจะดูสุ ครับ
คือมุสลิมเองนี่กรณีไม่มีทางเลือกนี่แม้แต่หมูก็ทานได้
ครับ
หมูก็ทานได้ ถ้าถ้าถ้าไม่มีอาหารแล้วอ่า
อ๋อเหรอครับอืม อืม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 
อาหารศาสนาอนุโลมไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ปิดช่องไม่ใช่มุสลิมมุสลิมเองนี่หลักการอิสลามเนี่ยมันดิ้นได้มัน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 เปิดช่องอยู่แต่การเปิดช่องมันเขาเรียกเขาเรียกอนุโลมเอง
ครับ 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 ครับครับเข้าใจ
นั่นนั้นมันเราก็อยากอยากจะสร้างความเข้าใจกับต่างศาสนิกที่ที่ที่อาจจะไม่เข้าใจเรา เราเราเรียกร้องเมื่อกี้หนึ่งเราเรียกร้องในชุมชนมุสลิมเราเอง
ครับ อ่า
นะครับ อ่าในชุมชนสองก็คือถ้าเราเรียกร้องกับต่างศาสนิกได้ถ้ามาเป็นแนวร่วมได้ก็เหมือนกับเหมือนกับเรียกร้องในเรื่องของเหล้าเสรีเหล้าก้าวหน้าอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ ทีนี้ทีนี้ตอนนี้กฎหมายมันคลอดออกมาแล้วคุณอับดุลสโก
ครับ
แล้วในในฐานะที่พี่น้องมุสลิมในบ้านเราก็ไม่ใช่น้อยอะนะครับ อยากจะทราบว่าแล้วมีแนวทางในการ
ครับ
เอ่อรณรงค์หรือว่า
คือตอนนี้เรารณรงค์คว่ำตอนนี้เรารณรงค์คว่ำพรบเอ่อเอ่อวาระสอง
บอกกับ
รณรงค์คว่ำวาระสองไม่ได้ก็
อ๋อ ครับ
ยื่นรายชื่อในช่องทางของกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ครับ
การเลือกตั้งครั้งต่อไปเราก็รณรงค์ได้ ว่าพรรคไหน
ครับ
ใครคนใด ที่จะไปคว่ำอะไรแก้กฎหมาย เราเรามีอยู่หลายมาตรการ
ครับ
ครับแต่เราใช้มาตรการสูงสุดก่อน
อ๋อครับ ครับครับครับทีนี้ในภาคสังคมเนี่ยในเมื่อมันแพร่หลายแล้วเนี่ยตอนนี้เอ่อทางฝั่งมุสลิมมีการดูแลพี่น้องกันยังไงครับอย่างเช่นอ้าว
ตอนนี้ในแง่ของโรงเรียนเอกชนอันนี้พูดถึงโรงเรียนศาสนาก่อนนะที่เป็นโรงเรียนเอกชนไม่ใช่โรงเรียนรัฐก็คือ
เตือนเตือนเตือนภัย อ่าได้ครับ ครับ
อ่า
ครับครับ
เราก็ออกมาตรการเป็นโรงเรียนปลอดปลอดกัญชาปลอดยาเสพติดทั้งหมดแล้วก็มีมาตรการหนึ่งสองสามอะไรเขียนคล้ายๆกับผู้ว่าชัชชาติเขียนนะ
ครับ อ่า อืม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 
อ่า
ครับ
สองก็คือว่าในชุมชนมุสลิมในโรงเรียนแล้วในชุมชนมุสลิมร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะใช้มาตรการแบบนี้คุณจะเรียกว่าฮุกุมปากัด
ครับ อืม
ฮุกุมปากัดนี่ก็คือว่า
อืม
กฎหมายร่วมมือของชาวชุมชนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่กฎหมายของของของประเทศใช่ไหมแต่
ครับ ครับ
กฎของชุมชนเนี่ยก็ได้กฎของชุมชนก็จะออกเป็นกฎของชุมชน
ครับ
อันนี้อันนี้ทำได้อ่าเป็นความร่วมมือกัน
ครับ
ครับ
ครับครับครับทีนี้ การรณรงค์แล้วก็มีมาตรการต่างๆนะที่เตรียมจะคัดค้านเนี่ย มากมายเลยนะครับ
ใช่ใช่
ทีนี้ผมผมผมอยากจะให้ยกเคสตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับว่ามันเกิดความ จากการใช้กัญชาในพี่น้องมุสลิมแล้วก็มัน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 ทำให้เขาเขาเกิดผลเสียหายกับกับกับชีวิตกับครอบครัวกับสังคมเขาเขายังไงบ้างครับเพราะว่าบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับน้ำเชี่ยวเอาเรือไปขวางนะครับคุณอับดุลสุโกครับเชิญครับ
เออผมให้คือตอนนี้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัญหาอันดับหนึ่งที่ใหญ่กว่าปัญหาปัญหาปัญหาอะไรนะปัญหาไฟใต้อีกนะก็คือปัญหายาเสพติดปัญหายาเสพติดมันรุมเร้ามากตอนนี้มันรุมเร้ามาก
ครับครับ อ๋อฮะ ครับ
แล้วก็
ครับ
ครั้งก่อนมีที่เปิดเสรีเขาเรียกอะไรนะเสรี ใบกระท่อม
อ๋อครับ
ถามว่าตอนนี้รัฐคุมคุมได้ไหมที่เปิดเสรีใบกระท่อม
อืม
ตอนนี้ทุกซอกทุกซอยทุกถนนมีการขายใบกระท่อมโอเคขายใบกระท่อมไม่น่ามีปัญหา แต่ว่าทั้งหมดทั้งใต้ใต้ใบกระท่อมเมื่อกี้มันจะมีลังอยู่
ครับ ครับ
มันจะมีสูตรสี่คูณร้อยอยู่ขาย ถามว่าคุมได้ไหม
อ๋อ ยาก
คุมไม่ได้
ยากครับ ยากครับบอกเลย
คุมไม่ได้คุมไม่ได้แล้วก็ยิ่งทำอย่างนี้อีกใช่ไหมแล้วก็
ยาก ยาก ครับ
มันก็คือรัฐเองคือจะไปใช้กฎหมายก็หมดสิทธิ์แล้วแหละ
ครับ
คือตอนนี้เนี่ย
ฮะ
คนที่จะใช้อย่าอย่าว่ากันจากใบกระท่อมยังยังเจอปัญหาในเรื่องของสี่คูณร้อย
ครับ
เราเจอปัญหามากอยู่แล้วเราเจอปัญหา
ครับ
แล้วก็ตอนนี้พ่อแม่เนี่ยเป็นห่วงมากเป็นห่วงมากลูกผู้ชาย เออคือคือมันมันเป็นห่วงถ้าถ้าติดยาเสร็จแล้วเรื่องการเรียนการเรียนก็จบแล้วก็มันจะเป็นมีปัญหาเรื่องไฟใต้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือว่าที่ผมอยาก
ครับ อ่า ครับ
ให้เห็นได้ชัดก็คือว่า ปฏิเสธไม่ได้ว่าประชาชนเองก็มองว่าทำไมจังหวัดชายแดนภาคใต้มีด่านเยอะแยะทำไมยาเสพติด
ครับ
ยังมี
ครับ ครับครับคุณ
ด่าน ด่าน
ครับ
ด่านคือคนกรุงเทพเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นด่าน ด่าน
อ่า
ด่านที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับ
ครับ
จะผ่านแต่ละอำเภอแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านมีด่านทุกอย่าง แล้วก็ด่านนั้นเป็นภาษีของประชาชน
อ่าฮะ
แต่ทำไม
ครับ
ยาเสพติดยังเล็ดลอดอยู่
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่าโอเคครับเหลือประมาณหนึ่งนาทีครับคุณอับดุลสุโกฝากอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องของกัญชาเสรีพี่น้องมุสลิมไม่เห็นด้วยนอกจากใช้ทางการแพทย์เชิญครับ
คือก็ก็ฝากว่า สิ่งณตอนนี้คือทุกคนต้องช่วยกันรณรงค์สะท้อน สะท้อนให้ภาคการเมืองให้รัฐบาลหรือใครก็แล้วแต่ที่กำลังคือให้ให้รีบออกมาตรการหนึ่งสองสามด่วนณตอนนี้ก่อนเพราะเป็นช่วงสุญญากาศแล้วแล้วแล้วรัฐมนตรีอย่าโชว์ออฟจนเกินไป นะครับอย่าโชว์ใช่ไหม
ครับครับ
รัฐมนตรีอ่า
ครับ
อะไรกินใบกัญชาโชว์คือคือทำในสิ่งที่มันดีกว่าอะไรที่มันดีกว่าผมว่าเนาะ เออ
อ่าฮะอ่าฮะ
รอให้วาระสามผ่านไปก่อนเนาะ นี่วาระหนึ่งเอง
ครับ
ใช่ไหม
อ่าอ่า
เออ แจกกัญชากันแจกต้นกัญชากันเต็มเลยแล้วเห็นงบประมาณแจกกัญชาเมื่อกี้ใครได้ประโยชน์
ก็ ครับ นะฮะก็เป็นเรื่องที่
เออประเทศตอนนี้เขาเออนะต้องการใช้งบประมาณใช้อย่างอื่นดีกว่าครับ
ครับ
ครับ
ครับต้องสู้กันต่อนะครับเพราะว่า
ครับครับ
สังคมเรานั้นมีความหลากหลายนะครับเราจะมองแค่
ใช่ คือคือความหลายเออก็ใช่ใช่ใช่
มุม เราเราจะมองแค่มุมเดียวไม่ได้นะครับขอบคุณแม่ครับคุณอับดุลสุโกครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับ
ใช่ เช่นเช่นเช่นกัน ครับเออไม่ไม่ทราบว่าถ่ายเฟซบุ๊กเออ
ครับ ครับ
มีลิงก์อะไรส่งมาด้วยนะของทราบว่าถ่ายทอดสดเฟซบุ๊กไว้นะครับอันเนี้ย
ครับครับครับขอบคุณนะครับคุณอับดุลสุโกเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับครับสวัสดีครับ
เสียง ครับ ที่จะ ยินดียินดี
สวัสดีครับอ่ะนั่นคือทั้งหมดนะครับของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus วันนี้กับผมเมธีเตชะชัยวงศ์หมดเวลานะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus